วันนี้มาอยู่กับ Killer DarkGamer CH กันแล้วนะครับ ผมก็นะครับ วันนี้ผมมาสอน รีวิวโปรแกรมที่จะทำภาพ อะไรอะ หน้า YouTube อะครับผม แต่ไม่ใช่ภาพโปรไฟล์ เอ้ยภาพโปรไฟล์ไม่ใช่ภาพหน้าปกนะครับผม นี่ก็จะเป็นโปรแกรมนี้ครับผมที่ผมเลื่อนเล่นไปมาอยู่นะครับผม นี่แหละครับ มันมีชื่อว่า FACEQ นะครับผม นี่คือของมันนะครับ ชื่อของมันนะครับ หลายๆคนก็สามารถเอาไป ใช้กันได้นะครับผม แล้วก็ลง YouTube ภาพมันจะพอดีกับอันนู้นเลย YouTube เลย เป๊ะๆเลย ไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะครับ โหลดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็พอเข้าไปนะครับ ก็จะ
ผมจะเล่นเกม Dueling Soccer
โทษนะครับผมอยู่กับพี่ผมนะครับไม่เป็นไรครับผม โอเค ไปเริ่มเลยครับ คนเข้าไปที่เว็บนะครับ เอ้ย เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ
เฟสคิว
แล้วก็จะมี นี่ครับ มันจะเขียนว่า Face Q แล้วก็ create your own cartoon avatar นะครับผม แล้วคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงก็เลือกกันนั้นก็ได้ แล้วก็มันจะมี2 player ด้วยนะครับผม อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ถ้ากด2 player นั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรครับ2คนนั่นเอง แต่งได้2คนนะครับผม โทษว่าได้ยินเสียงไหมครับ ไม่รู้อ่ะคิดไปต่อ โอเคนะครับ ผมเลือกเป็นผู้ชายนะครับผมเป็นชาย ฟังเสียงก็น่าจะรู้แล้วครับ ผมไม่ใช่ผู้หญิงครับผม โอเคครับ โอเค แล้วก็จะมีทรงผมหลายทรงผมให้เลือกนะครับผม แต่ที่ผมชอบก็คือเดี๋ยวผมจะเลือกเอง ผมชอบนี่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dueling Soccer
นี่ครับ ก็นะครับผม
เห็นหน้าไหมครับคนเงาคนเงา
โอ้โห ก็ใช้ได้เลยครับผม เราต้องเอาหน้ามันแหลมไปนะครับผม หน้างอไปครับ แล้วก็ลูกตา เอ้ย คิ้วก็เหมือนเดิมดีกว่านะครับผม ส่วนลูกตาเอาเป็นอันนี้
ผมเปิด channel
ไม่ใช่นะครับผม ไม่ได้
ไปกั้นเสียง ผมไปนั่งที่อื่นได้ไหมครับ
ได้บาสได้ ไปเลยไปเลยพี่
ไปไกลๆเลยใช่ไหม
ไปไกลเลย เออ ใช่ พี่ไปไกลๆเลย
โอเควันนี้เราจะมาสคริปต์วิดีโอ
โอเค นะครับผม ถ้าผมนะครับผมจะเลือกนี่ครับผม สัญลักษณ์ของ เจ้า ให้ทายเร็วตัวอะไรอ่ะ นั้นเลยดีกว่านะครับผม โอเคแบบนี้แล้ว แล้วก็นารูโตะไม่มีหนวดนะครับ แว่นก็ถ้าจะไม่มีนะครับผม แต่ชุดนะครับมี ไข่บ้าไม่ใส่นารูโตะเฮียอะไรไม่ใส่ชุด ขอโทษที่มีคำหยาบ โอเคนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ เสียง นิดเดียวไม่เป็นไร หมายถึงเสียงอะไร เสียงเข้าไมค์นิดเดียวมั้งนะ ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ ต้องเข้าใจ โอเค นี่ครับเสื้อ ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าตอนนี้ผมสร้างอะไร บางคนก็ยังไม่รู้นะครับถ้าบางคนควายเรียกว่าควายนะครับผม ไม่ได้ด่านะครับ ถ้าควายจริงคุณก็จะร้อนตัวนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ควายคุณจะไม่ร้อนตัวนะครับผม นะครับผม นี่เลยดีกว่า ถ้าจะเหมือนใช้ได้ อยู่บนท้องฟ้า จะไม่เอา โอเคนะครับผม เราจะเอาคำพูดที่เด็ดๆกันมาให้ท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมอะบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ไม่รู้ผมหาเจอไหมเราหาก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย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  โอ้ย มันอยู่ไหนล่ะ ไอ้ห่ามเอ้ย Hug me hug me hug I do อ่ะอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกหาไม่เจอ นะครับผม ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมที่เราได้ แล้วคุณก็กดเซฟด้านบนนะครับนั่นแหละครับมันจะเขียนตรงนี้ด้านล่างนะครับเป็นรูปอะไรสักอย่าง แล้วคุณก็แชร์ก็ได้ไม่เป็นไรผมกด back แล้วกันกลับไปเลย นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวผมมีเรื่องติดต่อท้ายอย่างหนึ่งครับผม ก็ ถ้าสนใจคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับลาก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ